เออมาแม่
โอ้ บ่าวเกาหลีกับกระเทยไทยบ้านมาทางไหนนั่นน่ะ
วันนี้เรา
แม
ขออ่นุญาต
งมาดิ
เดี๋ยวนะครับ วันนี้เราขอ
ป้าดากเนี่ย ไม่สนดาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ป้า
คุณจับควายไว้ดีๆหน่อยสิ
ไม่
ดากคือต้นกักแต่
อันนี้เป็นหุ่นยนต์ตัวใหม่ล่าสุดของผมผมจะมานำ
คุ ยชอบด้านหลัง
เฮ้
เสนอโฆษณาอุ้ย
ย
หันข้างแน่ได้บ่
อ๋อเดี๋ยว
ไป
กุดตุนงอนมาก งอนมากครับ
วันนี้เรามีหุ่นยนต์มานะครับ มานำเสนอหุ่นยนต์นี่ชื่อว่าน้องซุดกี้นะครับ
โอ้หุ่นยนต์
ใช่ครับ
เอามาคุณสมบัติมันทำอะไรได้บ้าง
คุณสมบัติของน้องซุกี้นะครับเขาจะเดินไปหาคนที่เขาชอบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวฮะ
คุณเล่นเรื่องอะไรกันอยู่
เอา ผมมาขั้นโฆษณาไงหนังของคุณมันแบบเศร้าอยู่ไงอันดับแรกนะครับน้องซุกี้ของเราจะทำงานเราจะต้องกดปุ่มก่อนครับ
อันนี้ขายของเหรอนี่
ปุ่มอะไรครับผม
เดี๋ยวครับ
กดปุ่มเพื่อสตาร์ททำงานครับเดี๋ยว
ทดลองให้ดูหน่อยครับ
มาขายของใช่ไหมนี่
ได้ครับ อันนี้ขายของครับเป็นโฆษณาใช่ครับใช่อ๋อ
ขายของขั้นเวลา โอเคโอเค
น้องซุกี้เอาอย่าเสียชื่อนะเฮ้ย กดปุ่มแล้ว
อันนี้คือตัวอะไรครับพี่
น่ารักน่ารักจังเลย
อันนี้เขาจะวิ่งไปหาคนที่เขาชอบครับน้องซุกี้เอ้ย
ควายกับเหมือน
โอ้ย
เฮ้ย โอ้ยควายคุณทำไมซนจังเลย
ย่าไปจกด่าคุณยศไหมล่ะ
เบ
สุกี้พร้อมหรือยังที่จะวิ่งไปหาคนที่เขาชอบ
กูว่ามึงหนักเหรอเนี่ยแก๊ปนุกธนดลหนักกว่าวะ
<laughs> สุกี้ พร้อมหรือยัง
Forwards.
วิ่งไปหาคนที่ตัวเองชอบเลยนะ ไป
โอ้โอ้โอ้ โอ้
โอ้ยเครื่องมันพังหรือเปล่าโอ้ยยังเลย ยังไม่ต้องวิ่งดิโอ้ย โอ้ย ฝากไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้ถ้าอยากเห็นซุกี้เวอร์ชันที่2ติดตามชมพวกเราได้นะ
โอ้ยไขลั่นไขลั่นไขลั่น
เฮ้ย
ซ้ำเนี่ย